สนับสนุนโดยครีมเทียมคอฟฟี่ดรีมี่มันเข้มข้นถึงใจ อยู่ด้วยกันจนชิน เฟรนชินของคริสชินใหม่ สกอตรังนกแท้สุพรีมโก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ไทยรัฐทันข่าวนะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับคุณสุภัสรามหาคามีและดิฉันจุฑารัตน์เอี่ยมอำพันธ์ค่ะ
วันนี้เชิญชวนคุณผู้ชมพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของอาการแพ้ คุณเคยแพ้อะไรที่แบบมันน่าแพ้ได้ด้วยเหรอของแบบเนี้ย คุณเคยแพ้อะไรไหมคะ คุณจุฑารัตน์คะ
แพ้ฝุ่นค่ะถ้าเจอฝุ่นเข้าไปนี่คือคันเลยอ่ะ
ก็จะเป็นลักษณะที่หลายคนแพ้
หลายคนเป็น
แต่คุณฝ้ายคุณฝ้ายเนี่ยเป็นดาราสาวคนหนึ่งนะคะ คุณฝ้ายสุภาพรเธอแพ้ตัวที่มันทำเขาเรียกว่าบาสบอมใช่ไหมคะที่ทำให้เกิดควบคุมและเร่งคลี่คลายสถานการณ์โควิด สิบเก้า พื้นที่นครศรีธรรมราชค่ะ ดูตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่วันนี้นะคะทำไมเขาถึงจะต้องมีมาตรการเข้มข้นถึงขั้นต้องมีเคอร์ฟิวเพราะว่าเฉพาะวันนี้นะ ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบสี่ รายอะค่ะ นอกจากนี้สามารถจับกุมผู้ฝ่าฝืนเคอร์ฟิวได้ทั้งหมด แปด รายนำตัวดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวก่อนนะคะ ในช่วงหน้ามีเรื่องของอดีตทหารพรานใต้ค่ะ โอ้โห คือเขาจะลองของเขาบอกว่าเขามีของดี มีของดีจริงๆ ก็เลยพิสูจน์ด้วยการอมประทัดลูกบอลและจุดไฟ ผลเป็นยังไงหนังเหนียวไหม คงไม่ค่อยเหนียวนะคะ เพราะว่าเลือดอาบเลย เดี๋ยวกลับมาติดตามเรื่องนี้ค่ะ
ผมจะบู๊สู้รังแคหรือจะนุ่มลื่นสวยทำไมต้องเลือก ลองเคลียร์ใหม่สูตรเจล พร้อมส่วนผสมของน้ำมันดอกทานตะวันซึมซาบลึกช่วยขจัดรังแค ช่วยบำรุงหนังศีรษะและเส้นผมให้นุ่มลื่นสวย ผมนุ่มสวยสยบรังแค ครบจบเคลียร์
สาวๆที่หลับไม่สบายในวันนั้นของเดือน ต้องลอง ลอรีเอะหลับสบายกลิ่นใหม่ Good Dream Lavender ด้วยบล็อกคอนูนกระชับ ซึมซับมากขึ้น หลับสบาย ตื่นสดชื่น ลอรีเอะหลับสบาย พร้อมแล้วจ้า
ต้มผัดแกงทอดเดิมๆ
แต่แพทมีขนออร่อยชัวร์เพิ่มเนื้อหมูเครื่องเทศหอมปรุงได้หลากหลายกว่า สิบสอง วิธี อร่อยนัว
ขอกลับบ้านหน่อย
ขนออร่อยชัวร์
นัวทุกจาน
พี่ไก่ที่สั่งไว้อะอืม ฟรีได้ปะ มีแต่สากอะที่ฟรี ของฟรีไม่มีในโลก
มีที่ช้อปปี้ช่วยเปย์แค่โหลดแอปก็รับโบนัสสูงสุด ห้าร้อย บาทได้ง่ายๆ ลูกค้าใหม่เพียงโหลดแอปแล้วลงทะเบียนเข้าร่วมแคมเปญถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ถึงอยู่บ้านก็ต้องใส่ใจตัวเองให้ดี ใหม่แบรนด์ไฟโตดริงก์เสาวรสให้มากกว่าวิตามินสูง เพราะมีไฟโตนิวเทรียนต์วิตามินซีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน แบรนด์ไฟโตดริงก์ให้มากกว่าวิตามิน
ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องมาลองใหม่เทสโต้กลิ่นปลาร้าทอดทรงเครื่อง
เทสโต้ เทสโต้กลิ่นปลาร้าทอดทรงเครื่องมันนัวมันนัว
อืม เทสโต้แห่ความนัวทั่วประเทศ
ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น ไม่แน่หรอกค่ะ
ว้าวว่าจะได้ตอนตอนค่ะ
จำที่สอนได้ด้วย ใหม่ Enfagrow A Plus My Pro สูตรเฉพาะที่มี เอ็ม เอฟ จี เอ็ม ดี เอช เอ เพิ่ม ทู เอฟ แอล วิตามิน บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง
ยืมเงินเพื่อนน่ะยาก
ไม่ให้ยืม ห้าพันก็ไม่มี
ยืม ไลน์ บี เค ง่ายกว่า ไม่ต้องใช้เอกสารอนุมัติไว
ง่ายจริงด้วย ขอบคุณ ไลน์ บี เค เพื่อนง่าย
ยืมไลน์ง่ายกว่า
พี่คนนี้กำลังมีความสุขกับการเลือกผลไม้ แต่พอซื้อไป ชาวสวนก็มีความสุขด้วยครับ ยังมีความสุขอีกมากมายให้คุณมาเติมนะครับ เติมเต็มทุกความสุข พี ที ที Station
คอกาแฟเข้มสุดขั้วเจอแล้ว เข้มสุดขั้วทุกแก้ว
เราเจอแล้ว คุณล่ะ
ใหม่ Nescafe Black Roast เราคั่วกาแฟจากความเชี่ยวชาญ ด้วยเวลาและอุณหภูมิที่แม่นยำจนได้ความเข้มที่รอคอย พร้อมแล้วมีให้เข้มสามแบบ
คุณล่ะคอกาแฟคั่วสุดเข้มหรือเปล่า
ใหม่ Nescafe Black Roast คั่วสุดเข้ม
ว้าว ฟันโอแครกเกอร์ หอม กรอบ อร่อย รองท้องไว้ feel ไหนก็ไม่กลัวหิว ฟันโอแครกเกอร์
อยากสนุกข้างนอก แต่กลัวผิวคล้ำเสีย ใหม่ Vaseline ยู วี Extra Brightening พร้อมกลูตาโกล เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของผู้ใช้รู้สึกผิวดูกระจ่างใสขึ้น สนุกเต็มที่ผิวดูกระจ่างใสขึ้นหนึ่งระดับใน เจ็ด วัน
ผมเบลล่าสวยจัดทรงง่าย จะสะบัดท่านี้ เหวี่ยงผมท่าไหน หรือลุยเท่าไหร่ เบลล่าก็มั่นใจ ด้วยซันซิลสีชมพู ให้ผมจัดทรงง่ายขึ้น ห้า เท่า และหอมนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงซันซิล
ใหม่ ออฟสกุระโลชั่นกันยุงเนื้อบางเบา ช่วยปกป้องผิวจากยุงนาน เจ็ด ชั่วโมง เพื่อคนที่สำคัญที่สุดของคุณ ออฟช่วยปกป้องคุณและครอบครัวจากยุง เอส ซี Johnson
มีกาแฟที่ทั้งเข้มและหวานมันไหมครับ
มีแค่กาแฟเข้มหรือน้ำตาลนมหวานมันค่ะ
อืม ยากไปต้องนี่โกปิโก้ลัคกี้เดย์ทั้งเข้มและหวานมันในขวดเดียว อร่อยเข้มหวานมันโกปิโก้ลัคกี้เดย์อร่อยเข้มหวานมัน
It's too late to win สองชิ้นโตเป็นช็อกโกแถมยังใส่
ทิวลี่ทวินสองชิ้นอร่อยฟินทุกจังหวะ
ผิวตัวแอลลี่ดูใสราวกับผิวหน้าเป๊ะแอลลี่เซลฟี่หน่อยหน้าใสเด้งผิวตัวรอบเคล็ดลับผิวตัวดูใสราวกับผิวหน้าซิตรามีวิตามิน essence สิบเท่าจากเซรั่มหน้าสู่โลชั่นผิวตัวผิวตัวดูใสราวกับผิวหน้าซิตรา
ช่วยเพื่อนยังไงดีนะ
ลองนี่
โฟโมช็อกโกแลตอร่อยมีโอเมก้าสามหกเก้า บี สิบสองเพิ่มสี่เท่าแคลเซียมสูงอ๋อปล่อยสเต็ปสร้างสรรค์
สมัครด้วย
ช่วยเพื่อนได้โฟโมช็อกโกแลต
กว่าจะได้ผมที่ชอบต้องกัดสีตั้งกี่รอบ ดัดลอนตั้งกี่ครั้งแต่ก็ไม่กังวลเรื่องผมเสีย
ใหม่ Dove Intense Repair พร้อม Smart Target Technology ช่วยบำรุงผมเสียตรงจุดให้ผมนุ่มดูอิ่มน้ำเรียงเส้นสวยทันที ใหม่ Dove
ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องมาลองใหม่เทสโต้กลิ่นปลาร้าทอดทรงเครื่อง
เทสโต้ เทสโต้กลิ่นปลาร้าทอดทรงเครื่องมันนัวมันนัว
อืม เทสโต้แห่ความนัวทั่วประเทศ
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
Please mind the gap.
แก๊ปที่หน้ากากด้วย ใหม่ Unicharm ทรี ดี Mask รูปทรงสามมิติ ฟีบกระชับ สามร้อยหกสิบ องศา ไม่มีแก๊ปช่วยกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และอนุภาคขนาดเล็ก
หน้ากาก ทรี ดี ไม่มีแก๊ป Unicharm ทรี ดี Mask
สนับสนุนโดยปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา น้ำนมอัลมอนด์ตราหนึ่งสามเจ็ดดีกรี เครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลตราจินเจนดื่มมีประโยชน์ปรุงอาหารก็อร่อย
สำหรับข่าวนี้เนี่ยต้องดอกจันเอาไว้เลยว่าอย่าหาทำ
ทำไม่ได้
โอ้โหมันน่าสยดสยองจริงๆนะคะข่าวนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของอดีตทหารพรานใต้บอกกับเพื่อนในวงเล่าว่าเนี่ยเขามีพระเขามีของ